I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss ya. You're all I ever wanted.
สวัสดีครับท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ก็นับว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ เจอเห็น ที่มีแร่ทองคำ แร่ทองคำชนิดนี้เขาเรียกว่าทองคำ ชนิดปฐมภูมิเอ้ยทุติยภูมินะครับ คือประเภทที่ตกตะกอนแล้ว เป็นทองคำที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ นี่ก็เจอ ก้อนไม่โตครับนิดเดียว ถ้าก้อนใหญ่ๆก็คงจะได้ทองคำมากมายเลย แต่นี้ก็คงจะได้ นิดเดียวครับ <laughs> แต่ ก็อย่างน้อยได้ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่า ทองคำที่ตกตะกอนมันอยู่อย่างไรนะครับ ลองชมดูนะครับ เห็นไหมครับ ก้อนนี้ยังไม่ชัด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาก้อนก้อนต่อไปแล้วกัน อ่า มันจะดูได้ง่าย คือทองคำที่อยู่ในหินเราไม่สามารถที่จะมองด้วยตาเปล่าได้ ถ้าเราไม่มีความชำนาญนะครับ แต่ถ้าทองคำประเภทปฐมภูมิ เอ่อ ทุติยภูมินะครับ ที่มันตกตะกอนแล้ว เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เป็นเม็ดเลย อย่างนี้ มองได้ง่าย แล้วก็ เห็นเป็นทองคำเลย คือไม่จำเป็นต้องสกัด สามารถที่จะ เอาไป เผา เป็นทองได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดของทองคำที่อยู่ในหิน เดี๋ยวผมจะพาไปเผาแล้วก็มาตำ เพื่อมันจะตำง่ายนะครับ แล้วก็จะได้ดูข้างในที่ว่ามีทองหนาแน่นยังไง แต่ก้อนไม่ใหญ่ขนาดแม่โป้งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับทองคำ โอเค เดี๋ยวพาไปเผาแล้วก็ลองตำดูนะครับ ถ้าเราเผาแล้วมันจะตำง่าย แตกง่ายนะครับ เห็นไหมครับ มีเม็ดทองคำมากมายเลยภายในก้อนหิน ถ้าเจออย่างนี้ก้อนใหญ่ๆก็ นับว่าโชคดีครับ แต่นี่มัน ก้อนนิดเดียว ก็ขอขอบคุณน้องๆนะครับ ที่ส่งมาให้ไม่ใช่ของผมหรอก น้อง เอฟ ซี น้องเจอแล้วก็ ส่งมาให้ผมดู เพื่อเป็นวิทยาทานแก่เพื่อนๆนะครับว่า ทองคำที่ มัน ตกตะกอนเป็นเม็ดเป็นยังไง ที่เป็นแอมไซด์ของทองเป็นเม็ดเล็กๆที่อยู่ในหินเป็นยังไง เราพยายามดูเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดูเป็นเองครับ ถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ นำไป บดให้ละเอียดแล้วก็ เอาไป กัดกับกรด ไฮโดรคลอริก สักพักหนึ่งแล้วก็ใส่กรดเติมกรดซัลฟูริกนะครับเพื่อได้กัดกร่อนพวกหินปูนพวก สิ่งที่ ไม่จำเป็นออกทิ้งไปบ้างแล้วก็เราค่อยมากัดด้วยน้ำยาอัลเฟอริเทีย หรือน้ำยา เอ อาร์ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นเม็ดทองมากมายที่อยู่ในก้อนหินซึ่งใครก็ดูได้ถ้ามันเป็นลักษณะของ อทองคำที่ตกตะกอน ในหินนะครับไม่จำเป็นว่าหินก้อนนั้นต้องเป็นสีทอง หรือหิน สีอะไรก็สามารถที่จะมีทองคำได้ ไม่ว่าจะหินอัคนีหินแกรนิตหินชั้นหินแปรคอร์สอะไรพวกนี้ มันก็มีได้ทุกชนิด นี่ก็เป็นหินทรายนะครับหินทราย หรือหินตะกอนอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับผมพามา ตำแล้วก็พามากัด ถึงว่านิดเดียวก็ลองกัดดูนะครับว่าจะมีทองคำออกมาประมาณ มากน้อยแค่ไหนอยากจะรู้แค่นั้นแหละ กัดด้วยกรดไฮโดรคลอริกต้มอย่าให้เกิน เก้าสิบองศาให้ได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ องศาก็โอเคแล้ว มันเดือดแล้วพอแล้วก็เติมค่อยๆเติมกรดซัลฟูริกไปนิดเล็กน้อยเพื่อการทำงานของกรดไฮโดรคลอริก ให้ทำงานดีขึ้น แต่อย่าลืมว่าอย่าให้มันร้อนเกิน ถ้าร้อนเกินมามันจะแห้งแห้งเร็ว แล้วก็อาจจะ ร้อนร้อนร้อนพิกเกอร์ได้ นะครับ เดี๋ยวผมต้มอยู่ที่ประมาณหกสิบกว่าองศานะครับห้าสิบหกสิบตรงนี้ ครับหกสิบห้าองศาครับ หลังจากนั้นก็พาไปล้าง ครั้งแรกไม่ต้องล้างนะครับตำหินแล้วก็ไม่ต้องล้างใส่กรด กัดเลยแล้วก็ค่อยมาล้างขั้นตอนนี้ครับ เมื่อเรากัดด้วยกรดใน กรดด้วยไฮโดรคลอริกกับกรดซัลฟูริกแล้วก็เรามาล้างนะครับ ซึ่งกัดด้วยกรดไฮโดรคลอริก พอประมาณนะครับแล้วก็ใส่เติมกรดซัลฟูริกไปเล็กน้อยแล้วก็มาล้างนะครับเห็นไหมหินก็ จะเป็นสีที่แดงๆหรือว่าสีอะไรก็ตามแต่แต่ตอนนี้มัน เริ่มมีสีขาวพอเรากัดด้วยกรดหนึ่งครั้งแล้ว ทีนี้เราก็ได้กัดด้วยน้ำยาอะเฟอริเทียหรือว่า กรดกัดทองนะครับ ก็คงจะเข้าใจกันว่ากรดกัดทองหรือน้ำยาอะฟูริเทียน้ำยา เอ อาร์ ใช้ส่วนผสมของไฮโดรคลอริกสามส่วนไนตริกหนึ่งส่วนนะครับ มันสามารถละลายทองคำได้ ทองคำไม่มีกรดตัวไหนที่จะกัดได้นะครับ ยกเว้นน้ำยา เอ อาร์ หรือที่เรียกกันว่าอะฟูริเทีย คือกรดไฮโดรคลอริกสามส่วนไนตริกหนึ่งส่วนนะครับ ผสมกัน ทีนี้ก็สามารถกัดทองคำได้ เนี่ยครับ เห็นสีก็ ช่างทองถ้าเห็นน้ำน้ำสีอย่างนี้ก็โอเคนะครับ ก็อย่างน้อยว่าอ่ะน้ำออกมาเป็นสีทอง ก็กัดสักพักหนึ่งนะครับ นี่ผมใส่ไฮโดรคลอริกไปหนึ่งร้อยแล้วก็ใส่ไนตริกไปประมาณสามสิบกว่าๆคิดว่าต้องเติมอีกสักหนึ่งร้อยแล้วก็กดไนตริกอีกสักสามสิบกว่าๆพอดูแล้วมันจะต้องแห้งแน่เลย ก็สรุปแล้วเราเติมอยู่ที่ประมาณสองร้อยไฮโดรคลอริกสองร้อยแล้วก็ไนตริกหกสิบกว่าๆประมาณหกสิบห้าจากนั้นเราก็มาตกตะกอนก็คงจะไม่ยากกันแล้วครับเรื่องการตกตะกอนใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ
Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be your happiest day today. Like I said before, the best day in my life. The best.